ศิษย์รักศักดิ์อินเตอร์ครับพบกับสมหวังสามชัยวิเศษสุขครับ นครศรีธรรมราชพบกับอุบลราชธานี โอ้แข่งซ้ายดีครับ
โอ้คู่นี้ดูจากฟอร์มในนัดแรกดิ คือมีดีคนละแบบนอกหลากหลายครับ นี่ครับแข้งซ้าย
โอ้โห เต็มแรงเต็มใบครับแข้งซ้ายของสมหวังครับ วันนี้ก็สมหวังเหมือน
ดึงหลบแล้วหวดครับโอ้โหทำได้สวยครับ แม่ จะไม่ได้มีแค่วงในนะครับ วง ดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีครับจากนครศรีธรรมราชศอกของสมหวังครับ สมหวังเนี่ยอายุ
แม่แข้งขวามาแล้วครับศิษย์รักครับ โอ้ต้องชิงจังหวะกันเลยครับคู่นี้ดูแล้วค่อนข้างคู่ขี้สูสีครับอยู่
หนึ่งครับ อ่าแล้วครับแข้งนี้ได้ครับสมหวัง จะสมหวังสมชื่อหรือเปล่าครับศิษย์รักขยับ นี่ครับโอ้โหลูกตั้งกำแพงครับ แม่ นะตีมาหนึ่งเข่าครับ
เอาละครับแข้งขวามาแล้วครับศิษย์รัก ได้ทั้งซ้ายได้ทั้งขวาครับพยายามประกบตีในเลยครับสมหวัง
ดูครับดีครับ แข็งแรงมากๆครับอาเตะขามา เอาละครับจะเอาคืนครับ สมหวังจะเอาคืนครับ ต้องมีอาวุธที่หลากหลายนะครับโดยเฉพาะวงนอกครับแม่แต่ถ้าวันเล่นวงในนี่ ความแข็งแรงรูปร่าง
อ้าวหัวซ้ายครับสมหวังครับ ได้แล้วก็เข้าปล้ำตีครับกะจะไปลุ้น
วันนี้มาสู้เข่าไม่รู้คิดผิดคิดถูกครับทางด้านสมหวังอ่ะพยายามเด้งตีนี่ครับลูก
ยี่สิบหก โอ้แต่เชื่อมานะครับเรื่องของสภาพร่างกายเรื่องของประสบการณ์ครับ พยายาม
ทางวงในครับโอ้โหแข้งขวาเตะยัด นี่ครับ แม่สมหวังเองก็จะ ศิษย์รักบอกว่ามาเลยครับผมชอบอยู่แล้วขวางหน้าครับอ่าเด้งเตะ
ก่อนโอ้ยมีฮุกซ้ายครับสมหวังครับแม่ต่อยโดนหมัดหนึ่งครับ
ชุดไหมขยับเดินครับสมหวัง เดินไปชน แข้งหมัดนี่มีบ้างปะปลายครับ โอ้โหดูครับปักศอกครับไล่แขนขานี่ก็ต้องยกด้วยครับ ให้ balance กัน
โอ้โหดูครับ โดนเข้าแบบนี้โอ้โหเจอเขาเข่าเข้าไปเลยครับเดินไปชนเข่า
นี่ฮะ เดินไปกอดแบบนี้ก็
แต่ว่ายังมีแรงครับวิ่งเข้าไปเอ้าเจอเข่าของศิษย์รักเข้าไปอีกครับนี่นะครับมานะเดินเข้าไปแล้วครับ
อ่ะ
มานะไม่ โอ้โหเข้าไปเจอแข้งซ้ายอีก
อืม รักเองก็โต้ตลอดครับ นี่ฮะลูกดักแทงครับ ยี่สิบวินาทีสุดท้ายพยายามต่อยโอ้โห
ก็ไปดูไฮไลท์ครับ นี่ครับมีปักศอกนะครับในช่วงแรกๆครับศิษย์รักศักดิ์อินเตอร์ และมาดูวงในครับชิงความได้เปรียบครับ ต่างคนต่างยกต่างคนต่างตีเลยครับ นี่โอ้โหทะเลทะลาเข้ามาครับเจอเข่าแทงสวนเลยครับ นี่ศิษย์รักชิงออกก่อนนะครับสมหวังแม่กว่าจะถึงตัวครับก็โดนไปแล้วหลายขนาดครับ
From the red corner, ซิตราสักอินเตอร์นะครับเป็นผู้ชนะ